กว่า
เล่นไปเลยเราต้องเสียงไฟเราต้องคืนมันเราต้องคืนมัน
มันจะเล่น
ห่วงบัฟนะ
เห็นปะ
ห่วงบัฟ
มึงอย่าชนลงน้ำนะเว้ยอย่าลงน้ำกัน
อย่าลงน้ำนะอย่าลงน้ำนะ
มึงเบรกกันหน่อยนะเว้ยอย่า
เฮ้ยค่อยๆค่อยๆกูยังไม่ได้สั่งเล่นนี่
ใจเย็นๆใจเย็น
จอดี้จอดี้
อุ้ยมันไอ้มึงฟังกูกลับไปเล่นที่เนี่ยไอ้ปั๊มดีกว่าไหม
ไม้มันเยอะ
20ไม่มีทางไม่มีทาง20กลับไปถนนกลับไปถนนกลับไปถนน
งั้นกลับไปถนนก็ได้
กลับมากลับมากลับมา
คันละคนเหมือนเรา
ถนนนะไม่ต้องเล่นในปั๊มนะไม่ต้องเล่นในปั๊มนะตรงถนน
เรื่องฝนตกอะไรตอนนี้วะเนี่ยโอ้
ขอแรงใจหน่อย
ไวเป้
ในหนังอ่ะเอาเด็กก็ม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 าเด็ก
เป้กับพี่เรื่องไวเป้
ไม่ต้องลงเยอะ
กูอยาก
ว่าเราอยู่ตรงในนั้นได้ไหมเราจะได้กักศพได้ข้างในโกดังอะไรนั้นน่ะ
โอ้โห
ตรงปั๊มกูบอกแล้ว
ใครมึนวะ
ตรงปั๊มเป็นอย่างนั้นอีกแล้ว
คนเดียวพอ
ระวังนะ
กูไม่อยากให้เล่นตรงปั๊มเลย
จัดมึนจัด
มึนจริง
เฮ้ยแต่กูเฮ้ยฟังกูก่อนดีกูบอกว่าเล่นตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงปั๊มอะเพราะเพื่อนเรามันมึนไอ้เหี้ยบางทีมันไปชน
ไม่มีตาดู
ดันก่อน
ตรงนี้เราไปเล่นฝั่งมันมั่งไหมเราจะได้
มันมาแล้วพี่มันมาออกมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกไปทางขวาไปทางขวา
เคลื่อนพ้นมันเคลื่อนพ้น
มันออกไปทางซ้ายนะ
สกาวไว้มึงสกาวไว้ดิสกาวไว้คนนึง
ไม่ชุบเพื่อนยัง
กำลังมันออกกำลังออกไปทางถนน
ขึ้นรถให้หมดเลยมึงบอกให้เพื่อนขึ้นรถ
เฮ้ยขึ้นรถ
เฮ้ยมันออกมาทางซ้ายนะ มันออกมาทางซ้ายนะ
ไม่ตามรถเขื่อมาตามรถเขื่อมาเราขับรถถนนนะเราขับรถถนน
เสืออยู่ไหน
พี่
มันออกมาทางซ้าย
ชนหน่อยชนหน่อย
มันออกแล้วมันออกแล้วบาเล่นเลยเล่น
มันออกแล้วมันออกแล้ว
มา
เพื่อน
รอเพื่อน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 รอ
อยู่
มาครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
เพื่อนรอ
เขื่อนะลงที่เขื่อเหมือนเดิม
เขือตรงลงรถพี่เขือ
อย่าห่วงด่าอย่าห่วงด่า
ไหวไหว
เป็นกลุ่มนะเว้ยเล่นเป็นกลุ่ม
มึงไหวมึงฟังกู
มายังมายัง
มันไม่มีเหี้ย
มาแล้วลงไหมจะลงไฟไหม
เดี๋ยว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 ไอ้ขับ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 มาขับมาขับ
จะลงไฟไหมเพื่อนหรือว่ายังไง
ใจกูก็อยากให้ลงตรงนี้แม่
ถ้าลงก็ลง ถ้าลงก็ลงเลย
ลงเลยลงเลยลง
ลงเลยลงเลย
ลงเลยลงเลย
ทำอะไรสักอย่าง
ลงเลยเพื่อนเราลงเลยรีบไปเติมข้างหน้า ฟังกูไปเติมข้างหน้าเลยไปเติมกับเพื่อนเลย ถ้ามันลงรถมึงใส่เลยนะ เออ มึงยิงไปก่อน
เริ่มยิงแล้วมันเริ่มยิงแล้วมันเริ่มยิงแล้ว
ให้มันยิงไปให้มันยิงไปเปลืองกระสุนก่อนช่วงแรกอ่ะ ให้มันยิงไปให้มันยิงไปไอ้หลุยหนีดิ
รวมก่อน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 
ฝั่งข้างหลังฝั่งข้างหลังฝั่งหลังไฟฝั่งหลังไฟ
เอามันท่า
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนให้มาศพเพื่อนมาศพเพื่อนไป
ยิงหน่อยยิงหน่อยเอ็มดีมึงคืออะไรเอ็มดีเอาเพื่อนเอาเพื่อน
มาเพื่อนดันมาเอาเพื่อนดันมาเพื่อน ชุบไปชุบไปชุบไป
สวยอยู่ยิงแล้วอยู่กดแล้วกดแล้วไปชุบเพื่อนต่อ
ไปไปไป มาชุบเพื่อนหน่อยมาชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนโดนอุ้ม
แล้วไหวแล้ว
รู้มือเลย
ไอ้หาเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เพื่อนชุบเพื่อนเอ็มดีเอ็มดีชุบเพื่อนเอ็มดี
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย ชุบเพื่อนหน่อย
จุ๊บเชี่ยอะไรสัตว์
อย่าให้มัน
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยอย่าให้มันชุบได้ ชุบเพื่อนอย่าให้มันชุบได้มันไม่ได้มีอะไรเก่งเลยมันไม่ได้มีอะไรเก่ง
ไม่มากระดาเข้ามาหน้าหน่อยดังเข้ามาหน้ามอนมอนมอนมามา
แบ็คแบ็คเอาที่แบ็คหลังเข้าแบ็ค
ไปดำเลยข้างหน้าหน่อยฮัลโหล
ชุบชุบ
ยิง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  สวยพี่เกตสวยยิงมาหน่อยมาค้ำผมพี่เกตยิงเชี่ย
ไป ชุบชุบเยอะ
กูชุบอยู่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 กลับมาเพื่อนก่อนกลับมาเพื่อนก่อนกลับ
ไอ้หลุยยิงเพื่อนดิ
เพื่อนในประเทศจะไปเอาเพื่อนไอ้เหี้ย
ตอนขี่วิ่งเลย
เฮ้ย
มึงขี่สั่งหน่อยหาเพื่อนหน่อย
เฮ้ยบอกเฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนดึงเพื่อนมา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  มันมาลีข้างหลังมันมาลีข้างหลัง
มันเงียบเสียงเงียบ
ปล่อยปล่อยปล่อยเอามันมามันมามามา
เลยก็ได้มึงจะแพ้แล้วมึงไม่มีสิทธิ์พูดเว้ยพวก
ช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วย
เงียบดิอย่างเงียบดิอย่างเงียบดิ
วายวันนี้กูไปชนะพวกมึงไอ้เหี้ย
ตายปล่อยปล่อยปล่อยศพปล่อยศพปล่อยศพ
มาจุบมาจุบมาจุบ
มันช่วยเพื่อนนะ
ทีมหน่อยทีมหน่อยชุบเพื่อนหน่อยมึงจะมาไปข้างหลัง
พี่
ไปข้างหลังไปข้างหลังไปข้างหลัง
โอ้ป่วย มันช่วยเพื่อนนะ
เอ็มดีมาข้างหน้าเอ็มดีมาข้างหน้าหน่อยเอ็มดี
ดังไปดันไปดันไปดันไปทางหน้าหลังไว้สวยตาย
เดี๋ยวคุณยิงให้เดี๋ยวยิงตัวชิบให้
ปล่อยศพปล่อยศพมานี่
เอ็มดีมาข้างหน้าหน่อย
มันรีเพื่อนมันรีเพื่อนมันรีเพื่อน
มาข้างหน้าหน่อยเอ็มดีมาข้างหน้าหน่อย
เอ้ามึงจะแทงกูทำไม
ตอนคอยยิงตัวไฟ
เออ เล่นไปเล่นไป
ความเรือนมันไอ้
มันจะหมดแล้วปิดไปปิดไปค่อยๆเล่น ล้ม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  ล้ม เอ้ยเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาชุบ ไอ้ตามล้มเอาเพื่อนมาชุบชุบเพื่อนด้วยเห็นเพื่อนตายเปล่า
เรียกเบอร์แต่มึงเสียยตัดในประเทศ
อะไรตัดแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอะไรไม่ไหวแล้วไม่ไหวเลย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเฮ้ยมันตายสองคนลงไปเอาดิลงไปเอาดิ ล้ม
อะไรเป็นที่อะไรเป็นที่อะไรอ่ะ
ข้างหลังเพื่อนกลับมาข้างหน้ากลับมาข้างหน้า
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเชี่ยแกงสวาย
กลับมาข้างหน้ากลับมาข้างหน้า ม่อนไปเล่นกับเพื่อนม่อน มาเล่นข้างหลังหน่อย ล้ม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  มาเล่นข้างหลังด้วยมาเล่นข้างหลัง
ชุบเยอะๆมันกลืนมโนไอ้สัตว์มันกลืน
เอาดิเอาดิเอาดิ มันรีบปิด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 
รีบปิดดิรีบปิดดิ
รีเพื่อนดิรีเพื่อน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  รีเพื่อนดิเอ็มดี
ไหวแล้วนะไหวแล้วนะ
ล้ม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 ชุบไป ชุบไป เฮ้ยมันเอาเพื่อนไปมันเอาเพื่อนไป ล้มล้มล้มเอาเพื่อนข้างหลังหน่อยอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนไปชุบ เออชุบเพื่อนมาเอาดิมาเอามาเอามาเอาเกตดิ
เอาเพื่อนกูไปไหน
โจลีล้ม
เหี้ยเกตมึงหนีขึ้นรถดิเหี้ยเกต
กูถามเลยถามมันนี่มันจะหนีไหม ไอ้ตามล้ม
อย่าลืมรีเพื่อนเว้ย
เอ็มดีรีเพื่อนกืนแล้วเรากืนแล้วเสียงบอกเพื่อนเลยเสียงกืนแล้ว เสียงเรากืนเพื่อนเรากืนเรากืนแล้ว
พี่จ่อยอยู่
โทษโทษโทษแบ็คแบ็คแบ็คชุบเพื่อนโทษน้อง
มึงอย่าลืม
รีรีรีบจบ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 
จะทำอะไรก็ได้มึงอย่าลืมรีเพื่อน
หนาหนาเพื่อนเฮ้ยอุ้มเพื่อนดิมาเอาเพื่อนมาเพื่อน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 เอาเอาดิ ล้ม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 มันล้มมันล้ม เอาดิเอาดิเอาเพื่อนมานะนะเอาเพื่อนชุบด้วย เข้าไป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  นะนะระวัง สวยนะเล่นไปเล่นไป
กูชุบแล้วกูชุบแล้วตันเลยพี่ตันผมชุบแล้วพี่
โอเคน้องชุบไปเลยชุบไปเลยกูดูอยู่ ดันไปขึ้นขึ้นแมวดิแมวดิไปเอาดิ ไปปิดดิไปปิดดิไปปิดไปปิดไปปิดดิปิดดิ โทษโทษน้องโทษ ล้มล้มล้มโทษโทษเพื่อนโทษ
ชุบนิกกี้ข้างหลังหน่อย
ไปชุบเพื่อนข้างหลังดิกูล้ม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 
เฮียไม่มีใคร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเพื่อนตรงเนี้ยเล่นไปเล่นไป
กลับไปหลังบ้านหน่อย
มันไม่มีอะไร
กลับไปหลังบ้าน
ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วกลับมาหลังบ้านกลับมาหลังบ้านกลับมาหลังบ้านอย่าให้มันออกนะ
แต่มันเทียมึงบ้าทำควายเลยมึงโอ้ยแม่งขาดกันดิเชี่ย
เฮ้ยเอาขึ้นมาไอ้ฮาโตเอาศพมันมา
เอาศพไปเอาศพไปเอาศพไป
เอาศพขึ้นมา ไอ้เฟรมเอาศพขึ้นรถดิ จะหมดแล้ว
เพื่อน
เปิดแล้ว
มาแล้วพี่ตอมมาละพี่ตอมพี่ตอมมา
ลงไปช่วยเพื่อนลงไปช่วยเพื่อนขึ้นมา
กลับไปเอาไว้ตรงที่นึงเพื่อนไปตรงที่นึงเพื่อนน้อยไป
ได้
ก่อนเร็วๆตรงไหนก็ได้
เฮ้ยมันเอาเพื่อนเราไปทางซ้ายเห็นปะข้างในอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนช่วยเพื่อน ตอนกูต้องปล่อยลงไปช่วยเพื่อน
เฮ้ย
ช่วยเพื่อน
ได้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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บ เฮ้ยพอพูดเบาๆปล่อย
ถ้ามันรู้อีกนะเฮียไม่ใช่แล้วไอ้พวกสว่าง โอ้มันรู้เว้ย เฮ้ยใครวะเนี่ย
ลงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นดิ มึงตบติด
เออปล่อยเลย ปล่อย เอา
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วกลับมาช่วยไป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  นี่ศพหลงอยู่ลงไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ลิมดีมึงเข้าไปตรงกลาง
เข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปเล่นข้างในเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนบอกว่าไปเล่นกับเพื่อนไม่ต้องตามสุดลงไป
ไฟไหวแล้วนะไฟไหวแล้วนะ
เอาดิเอาดิ
มันทอนมามันทอนมึงไปไหน
ล้ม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 
ไม่ออกเลยออกเลยออกเลย
เอาดิเอากลาง
อย่ามึงที่ยกซ้อนนะเลยซ้ำก็ได้
อะไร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 อ่ะอะไรไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิสวยสวยสวย เพื่อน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 มาหากูเพื่อนเพื่อนมานี่ ไอ้ยกส้มไปรถมึงเลยพอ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 เพื่อนเฮ้ยมากูมากูเอ้ยพอแล้วไปขึ้นรถมึงดิเฟรมไปขึ้นรถมึงกูจะไปส้ม ลง ขึ้นมากูฮัลโหลฮัลโหลเฮียอยู่ไหนมาเอาเอ้ยมาเอากูสามศพดิขึ้นมาสองคนน่ะ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปไปไปผมไปด้วย
ผมไปเอาด้วย
ไม่มีศพแล้วลง
เออมีศพเลยแล้วลงมีศพแล้วลง
ลากเลยไม่ปล่อยไปเลยกูชนฟอร์ดกระเด็นจัดอ่ะมันไม่ได้
ไปไปเอาเลย
อันนี้มีกี่คนเนี่ย
มีสามในรถมีสามพี่ไปเอาเลยไป
มีปืนนะปล่อยไปเลยเราลากไปเลย
มันมีตัวเดียวเองเหรอวะ ตัวโหลเด้งศพดิ
สองคนเองพี่
ไอเฟรมไอเฟรมเอาไปไหนอะ เอามานี่เอามานี่เอาศพนี้มานี่ไอ้รถพวกมึงไปไหนอะ
พี่ไปส่งหลังบ้านหน่อยพี่หลังบ้านเราอะ
ได้เนาะ
ไปส่งบ้านเรา
ไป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 ขึ้นมา
มารวมกลับมารวมกลับมารวม
เดี๋ยวผมแอบซ่อมนะ
แต่ว่าข้าวกูหมดพี่มีใครมีข้าวไปกูกลับไปที่ไฟนะ
ลง
ตรงนี้เนี่ยตรงนี้
เพื่อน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 ขึ้นมา
ที่เหลือออกที่เหลือออกเดี๋ยวเพื่อนฟลับฟลับ
มีสามคนนะมีสองศพนะแต่สามคนนะ
ใครบ้างอ่ะ
เอาบางบอลบางบอลบางบอลอยู่ไหนอยู่ไหนเอามาให้กูดิเอามาให้กู เอามาเอามาบอลเอาบอลมามามานี่มานี่มานี่มายืนที่เดิม
ลงลงลงไอ้เซริวไปคนอื่นเซริวไปคนอื่น
เอาไอ้ตามมาดิไอ้ตามไก่บอลไอ้บอลนะ
ไอ้ตั้มไอ้บอลเอง
มากูไอ้ตามเองไอ้บอลนะ
บางบอลอยู่นี่พี่ตอนบางบอลอยู่
มันลงมาดิเอาใครเอาไอ้ตามไปไอ้นิกกี้ อุ้มไปทำไมอ่ะน้อง
ให้ครับเสิร์ฟครับเสิร์ฟ
ไอ้เหี้ยบอลไอ้เหี้ยชนชั้นต่ำไอ้เหี้ยทำทรงบัฟไอ้คุยไอ้เหี้ยกาก
นิกกี้ลง
นิกกี้ลงนิกกี้ลงเอ้ยเอานิกกี้ไปด้วยเอานิกกี้ไปด้วยเอานิกกี้ไป
ยังในวอลหอยัง
เฮ้ยเอานิกกี้เฮ้ยเงียบก่อนไอ้วอเอานิกกี้ไปด้วยฟังกู ไม่นิกกี้มันไม่มีรถมันมากู
ไม่ก็คนอื่นไงคนอื่นอ่ะมันไปได้อยู่แล้ว
ฮัลโหลมันมีศพไอ้นี่นะ ตอสพาเพื่อนไปเอาศพตรงนั้น
เอามาแล้วเอามาแล้วเพื่อนเอามาแล้วสองศพ
โอเคจะแยกกันนะ
แยกห่อเลยใช่ไหมพี่แยกห่อ
เพื่อนกูมีห่อนะ
แยกห่อเลยแยกห่อเลยยังไม่ห่อยังไม่ห่อ
กูกินข้าวอยู่
ผัดไทยไปคนเดียวได้ปะ1004เดี๋ยวไอ้มึงเอากล่องเข้ามากูก่อนได้ปะ
ได้ได้ปล้นก่อนได้ปะปล้นก่อนได้ปะ
โอ้โหมันก็หิวปล้นเกิน
ไม่ปล้นแล้วก็แล้ว
โอเค
มาลงมาปล้นพร้อมกันมา
ได้ครับ ฮัลโหลน้องขอไมค์มาเปิดไมค์พูดได้นะน้อง
เออเอามาดิ
ได้เรียกกูไม่ชลาแรงได้
พูดภาษาโคราชให้ฟังหน่อยครับพี่ตา
เดี๋ยวคิวต่อไปกูมีละจบกับมึงไอ้เหี้ยทำก็กูไหวใช่ไหม
ใคร
ไม่บอกเอาเป็นว่ามึงเซอร์ไพรส์มึงแล้วก็แบบมึงบอกโอ้พี่ตอนผมคิดคาดไม่ถึงเลยว่าพี่ทำกับผมอย่างนี้
คืออะไร
ตอรี่ไงกูบอกเพื่อนกูแล้วด้วย
หมายถึงจะตีผมอีกนะ
ไม่ใช่
อะไรแล้วพูดอันนี้หมายถึงพูดอะไร
เอาเป็นว่ารู้กันที่ตั้มเคยบอกพี่ไง
อ๋อโอเคขอจริงๆนะไม่ใช่พูดเอาเท่ไม่เอานะ
โอเคน้อง
เออโอเค อยากเห็นเหมือนกัน
ไอ้น้องนะทำไมมันมีแต่คนชราแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้โหเพื่อนก็
เด็กหนุ่มไฟแรงมันไปไหนหมดแล้ว
ไม่มันก็ต้องมีเปลี่ยนยุคเปลี่ยนใหม่ไง
หมอเอาหนุ่มชราพอมาได้รถพอได้รถพอได้ของที่ต้องการแล้วก็อันนี้หรือเปล่าวะเขี่ยทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เอาคนแก่มาส่งเงินบ้านแล้วเขียน
นิสัยแบบเนี้ยเลิก นิสัยแบบเนี้ยเลิกได้แล้วนะน้อง มาพี่อ่าน donate อยู่เขา donate มาให้10,000เขาบอกว่าอะไรเนี่ยแต่พี่ไม่อยากด่าชื่อนั้นไงเขาให้ดูมาบอกว่า
ได้
10,000มันแลกกับความน้องไม่ได้เนาะ
ชื่ออะไรหรอ
ค่าศพอีเปิง10,000ครับตามที่สัญญา
ได้ ให้มันเอ๋อว่ะ รอดูนี่มันจะเอ๋อหรือเปล่าด่ากูไว้ดิเมื่อวาน
แต่ลายนี่เนาะไอ้ลายเนี่ยกูเห็นประจำเลยแล้วก็โดนตำรวจไล่
ลงไปข้างล่าง
นี่ลายอะไรงูบ้าเนี้ย
งูไหลตับแก
ลายงูวะ
ตับแกน้อง
ลายตับแก ถ้ากูบอกเลยคนลากลายเนี้ยแม่งไม่รอดว่ะพวกมือไปหัดขับ
เพื่อนมาขับดิ
ไม่
เอาอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะครับพี่
ตอมขับเลย
เออ
ไอ้บอลมึงรู้ไหมไอ้ตั้มมันจะเอาใครตัวละครรับเข้าแก๊งเลยนะ
ใช่
ลุงแม็ก
เฮ้ย
เขาเลิกแล้ว
เฮ้ยพี่ไปหาพูดเด้อ
ฮัลโหลน้องเกมใครลากอยู่กดวอลหน่อยใครลากอยู่กดวอลหน่อยโอเคเยอะมากเยอะมาก ห่อเลยห่อมึงต้องห่อเลย
เดมอนเฮดไล่อยู่6-7 คันเนี่ยพี่
แต่ผมพูดก่อนเลยนะว่าถ้าเกิดพี่อุ้มแล้วเกมยังไม่จบอ่ะพี่รอผวาได้เลยผมพูดแค่นั้นแหละ คือซาดามิคือซึนามิ
ใช่แน่
กำลังจะมาถึง
ใช่หรอ
ไอ้ตาม
พูดจริงนะอันนี้กูไม่ได้ตลกนะ
โกรธจ้ะ
แต่ว่าถ้าเกิด
พวกเนี่ยรถฟอร์มูล่าวันน่ะต้นมันช้าเว้ยแต่ปลายมันแรงพวกฟอร์มูล่าวัน
แค่นั้นแหละผมพูดเลยว่าถ้าเกิดพี่อุ้มไม่เอ๋อมึงเตรียมตัว
เว้ยไม่กลัวน้อง
พี่บาทเตรียมตัวเปิดเพลงนี้ให้มันฟังกับนักล่ารอยยิ้มอ่ะ มีปอมอ่ะเดี๋ยวไม่ได้ฟังเพลงนั้นแน่กันนั่นแหละ
เฮ้ยโอ้ยพี่กลัวน้องอย่า
ก็น่าถ้าเกิดตอนนี้มันสกอร์เท่าไหร่25ใช่ไหม
ไม่กลัวน้องอย่าน้องอย่า
แย่นะผมบอก
โอ้ยอยากแย่จัง
พี่หมัด แต่แล้วมีคนโดเนทมาบอกว่าแล้วพี่คิงทำบ่อยพี่นัทจับไม่ได้สักทีว่าเขาบอกอย่างเงี้ยเรื่องนั้นนะ
ไม่ของพี่คิงเขาชั่วคราวไง
ไม่มึงฟังกูเขาจับได้แต่กูบอกว่ามีอะไรอ่ะถ้ามีอะไรก็เลิกกันไปแค่นั้นเขาไม่
เดี๋ยวดีก็คือพี่โดนสดโดนแคร์เลยว่า
โดนสดโดนแคร์
เดี๋ยวดี
กูรุ่นใหญ่ก็กูรุ่นใหญ่
ก็โคตรของจริงอ่ะนี่แหละของจริงมันต้องดี
เพื่อนกูเอาจัดอ่ะ
เมื่อวานนี้เพื่อนกูมานั่ง
แต่ว่ามีเรื่องของพี่ตอด้วยพี่คิงพูดได้ปะ
เมื่อวานนี้ไปเพื่อนกูอ่ะเพื่อนกูทะเลาะกับเมีย บอกว่ามึงเล่นแต่เกมอยู่แต่กับผู้หญิงในเกม กูก็บอกไอ้เพื่อนกูบอกว่าเออมึงก็พูดไปเลย มีเฮียอะไรอ่ะมึงไม่พอใจก็เลิกกันไปบอกอย่างเงี้ย
อะไรพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
แต่ว่าพี่ตอนหล่ออ่ะสาวติดอ่ะตี 3ตี 4ก็ยังอยู่ในเกมอ่ะ
เล่นหลัง
เขาเห็น
เล่นหลัง
เขาไอ้ตั้มเขาได้เห็นมันโง่ด้วยแหละเขาอยากมาหลอกมันอะเขาเห็นมันเหมือนพวกควายอะก็หลอกสูบว่าดี เครื่องดูดฝุ่นอะพี่
บอกมึงบอกตัวมึงหรือเปล่า
ไม่ได้โง่นะก็ระวังพวกเครื่องดูดฝุ่นดีๆแล้ว ตำรวจมันไปไหนอะตั้ม ที่ใครมาช่วยเราเลยอะ
ไม่มีหรอกมึงรอไปเถอะเขาตีกัน3แก๊งไอ้เหี้ย
กี่สกอร์จบมาเพื่อน
อีก15